ค่ะสิ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามนะคะ เมื่อมีการใช้โปรแกรมบริหารธุรกิจต่างๆนะคะ ก็มีหลายคนนะคะที่มองข้ามไปเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟดับหรือว่าไฟตกต่างๆนะคะ ก็จะมีตัวช่วยที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือเครื่องสำรองไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะช่วยป้องกันนะคะ การกระชากไฟให้โปรแกรมของเรานะคะ ใช้งานได้อย่างไม่มีสะดุดค่ะ แล้วก็สามารถบันทึกข้อมูลนะคะ ได้ทันเวลา แล้วก็รวมถึงสามารถทำการขายกับลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เครื่องสำรองไฟนะคะ ยี่ห้อของ Cyberpower นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะที่เรานำมานะคะก็คือรุ่น BU800E ค่ะ ซึ่งมีความจุนะคะอยู่ที่ 800 โวลต์ 480 WATT นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยป้องกันข้อมูลของลูกค้านะคะสูญหายนะคะ รวมถึงสามารถป้องกันไฟตก ไฟกระชาก แล้วก็ไฟดับต่างๆได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะด้านล่างนะคะก็คือเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีนะคะ ประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ AVR ตัวนี้นะคะก็คือปรับแรงดันอัตโนมัติค่ะ ซึ่งการปรับแรงดันนะคะ จะปรับให้นิ่งเสถียรนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดข้างในเครื่องกันนะคะ นี่ ซึ่งด้านในนะคะก็ จะมีกล่องโฟมนะคะ ไว้เป็นตัวล็อกให้เพื่อให้เครื่องของเรานะคะเนี่ยไม่การชำรุดการเสียหายนะคะ ด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ รวมถึงรายละเอียดสินค้าของตัวเครื่องนะคะ นี่นะคะก็จะห่อบางแบบนี้นะคะ เดี๋ยว จะขออนุญาตเอาออกก่อนนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราเปิดออกมาแล้วนะคะ ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะคะก็มีพลาสติกกันรอยให้ด้วยแบบนี้นะคะ นี่ ตัวเครื่องนะคะหนักประมาณ 4.1 กิโลกรัมนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 6.33 นิ้วค่ะ สูง 3.6 นิ้วนะคะ แล้วก็ลึกอยู่ที่ 9.45 นิ้วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ นี่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะคะ ไว้เปิดทำงาน นะคะ ตรงนี้ก็จะมีไฟไว้โชว์นะคะ ว่าเครื่องเราเปิดทำงานแล้วหรือเปล่านะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็น สายไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ตรงด้านบนตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เต้ารับ3ขามาอยู่3รูแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงบริเวณด้านหลังตรงนี้ นี่ก็จะเห็น รูด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถแขวนติดกับผนังได้ด้วยค่ะ ค่าสำหรับแรงดันขาเข้านะคะ จะอยู่ที่ 165 ถึง 260 VAC ค่ะ แล้วก็ส่วนแรงดันขาออกนะคะ จะอยู่ที่ 230 VAC บวกลบ 10% ค่ะสำหรับระบบป้องกันไฟฟ้าเกินนะคะ จะเป็นแบบ Breaker Fuse นะคะ ประกันสินค้านะคะ ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ จะอยู่ถึง 2 ปีค่ะ หากท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้เจ้าตัวนี้เป็นตัวช่วยในธุรกิจของคุณนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่ LINE ค่ะ @bkrent ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ
BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ